สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่จังหวัดตราดครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็เบื้องหน้าของท่านยังมีสัตว์มีปีกนะครับ คือเหยี่ยวแดงที่บินโฉบอยู่เหนือผิวน้ำครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศสบายๆสวยงาม ต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับพระอาทิตย์จวนจะลับขอบฟ้าแล้วครับท่านผู้ชม เบื้องหน้าเป็นทะเลนะครับ แล้วก็ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน เหยี่ยวนี่มีเป็นร้อยตัวนะครับ นานๆทีจะได้เห็นบรรยากาศจากธรรมชาติเช่นนี้ครับ ตรงนี้เป็นริมทะเลแล้วก็มีชาวประมงนะครับ ก็ออกเรือนะฮะหาปลากัน บรรยากาศเย็นๆ สบายๆครับ <coughs> ขอบคุณทุกคนครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะอัพคลิปลงทันทีนะครับ